ต,ตัวขึ้นยังเป็นทางการ Logimat Intelligence Warehouse 2,023งานแสดงสินค้าสุดยอดเทคโนโลยีระบบคลังสินค้าอัจฉริยะและระบบจัดการ1เดียวในอาเซียนตั้งแต่วันที่25-27ตุลาคม2566ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม IMPACT เมืองทองธางนีพอ5-6พบกับระบบคลังสินค้าอัจฉริยะเทคโนโลยีอินทรโลจิสติกและซอฟแวร์ฮาร์ดแวร์จากกว่า90บริษัททั่วโลกพาวิเลียนแนวหน้าในอุตสาหกรรมไชน่าพาวิเลียนและ เจอร์แม a พาวิเลียนเวทีสัมมนาคุณภาพสูงออร์เรนต์ฟอรัมปูร์ฟจากวิทยากรชั้นนำรวมไปถึงโซนสาธิตและโซนฟู้ดโลจิสติกส์ที่เป็นทั้งโซลูชันด้านการจัดการอาหารแช่เย็นแช่แข็งแห่งใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นต้นแบบของงานแสดงสินค้ารูปแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลจิ Ma สเซาท์อีชเอเชียโลจิฟู้ดเซาท์อีชเอเชียที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาคม2567ปีหน้านี้ For LogiMat in general, this year it is, uh, it, is, it is always fun, and it's fantastic to do an interlogistics show like LogiMat. Because interlogistics, internal material handling, is everywhere. So you get into many areas, and that is also what we see when we look at our exhibitors, the development, our, our visitors. the The interlogistics is just everywhere for the simple reason that we all want to get faster and better and especially uh, in the field of, of e-commerce where we see without an efficient internal logistics e-commerce would not even be possible and there are many um, yeah sectors in of, of industries that will not function the way they do function today uh, without the internal logistics and that is what is a very good basis for a show like logimat not only here in bangkok also in stuttgart also in india and also in uh, china interlogistics is everywhere and that gives us the possibility to yeah to grow but not to grow just to get bigger but to grow to get better and to offer the visitors more solutions every year and that's a nice job to do. ครับผมก็เสริมจากคุณปีเตอร์นะครับผมขออนุญาตรีแคปนะครับว่า uh, ธุรกิจ uh, คลังสินค้าเนี่ยนะครับเขาบอกอยู่ในทุกอุตสาหกรรมในทุกอุตสาหกรรมนะครับงานโลจิสติกส์อินเทอร์เจนแวร์เฮาส์เนี่ยนะครับ <S <s <uck his dad> คือเนื่องจากว่าเป็นส่วนสําคัญในการลดต้นทุนการขนส่งสินค้าน,นะครับด้วยการใช้เ uh, คลังสินค้าอัจฉริยะนะครับเรื่อง robotics automation ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในการลดต้นทุนนะครับโดยเฉพาะธุรกิจในปัจจุบันในเรื่อง e-commerce เนี่ยนะครับก็งานเนี้ยเราเริ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับร่วมกับเม่ใช่สุดการ์ดเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสําคัญนี่ก็คือ solution ในการขนส่งสินค้าในการลดต้นทุนสินค้าโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในการตอบโจทย์คนที่วิสิเตอร์มาจากกลุ่มหลัก หลายอุตสาหกรรมนะครับให้มาเจอเทคโนโลยีแล้วก็สินค้าในการพบกันนะครับก็เข้าใจว่าเราได้ร่วมมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Uh, ไม่ใช่สุดการ์ยูโรเอ็กซ์โปนะครับในการนํางานแล้วก็นําเทคโนโลยีและบริษัทเนี่ยครับมาจากทั่วโลกนะครับว่าจะเป็นการโปรโมชั่นในส่วนของทั้งอินเดียทั้งสุดการ์ในเยอรมันนะครับในเมืองไทยนะครับแล้วก็ยังมี uh, โปรแกรมต่างๆเนี่ยนะครับที่ที่เรากําลังจะอินพุตเข้าไปในปีหน้าด้วยกันนะครับ Yes ค um, m ณเมสเซอร์ We are organizing t h i f e x Anuga Asia here for uh, 20 years um, with our partners Thai Chamber of Commerce and DITP the Thai Department for International Trade Promotion and that's now the largest event here in thailand and entire region in f&b business and that's why um it's really a matchmaking heaven to cooperate with eurexpo and uh, with Mr. Stuttgart on logimat and launch logifood next year to bring um, the f&b business together with the logistic business. Um, there are a lot of challenges, um, uh, unique challenges, which um, the food business has in, in terms of logistics, in terms of interlogistics, transport logistics, transfer logistics um, and this is something we are launching here next year um, to establish yeah, the, the leading show. คือเราก็มีการดิมอนสเตรชันนะครับโดยความร่วมมือของอสมาคมการจัดการคลังสินค้านะครับแห่งประเทศไทยนะครับในการดิมอนสเตรชันนะครับให้เห็นว่าการทำแมท a ิ h แฮนดิ้งการแพ็คกิ้งการโหลดสินค้าแล้วก็ออฟโหลดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมจากคุณมาเทียสนะครับเรื่องในปีหน้าเนี่ยเรากำลัง อินพุตงานโลจิฟู้ดเข้ามานะครับด้วยความร่วมมือของโคลเมเซ่ร่วมมือกับเมเซ่สตูดิโอกับเนี่ยนะครับเนื่องจากโคลเมเซ่เนี่ยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมา20ปีแล้วนะครับเราจัดงานไทเฟกซ์ อนุกาเอเชียเนี่ยนะครับที่ใหญ่สุดในเซอร์วิสเอเชียเนี่ยครับร่วมกับหอการค้าไทยและก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในเซาร์วิสเอเชียเนี่ยคืองานไทเฟ็กทุกคนนะครับแล้วก็เรามีความเข้มแข็งในเรื่องอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเพราะฉะนั้น,นในการต่อยอดในปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะนําเอาผู้ซื้อในอเรื่องในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยครับมาชมงานแล้วก็เราลอนจ์งาน พวกการขนส่งสินค้าอาหารซึ่งมีความสําคัญมากนะครับในว่าจะเป็นเรื่องโคเชนการขนส่งยังไงให้มีความเฟรชแล้วก็สะดวกแล้วก็เป็นการลดต้นทุนในการสินค้าเพราะฉะนั้นเป็นความร่วมมือที่ไม่ว่าจะเป็นเมสเซสชุดกาศนะครับโกลเมเซ่หอการค้าแล้วก็สมาคมการจัดการทางสินค้าเฉลิยะนะครับก็เป็นการต่อยอดเพื่จะได้เห็นความหลากหลายของเทคโนโลยีและสินค้าตั้งแต่ปีนี้แล้วไปถึงปีหน้าด้วย นะครับและกิจกรรมต่างๆนี่นะครับในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมมนานะครับการสัมมากว,าว่ากว่ากว0่า100เซสชั่นด้วยกันนะครับเข้าใจว่าจะมีคนเข้ามาชมแล้วก็เข้าร่วมง,งานสัมนานี่กว่าพันคนลงทะเบียนล่วงหน้ามาทั้งหมดนะครับเรามีสปีกเกอร์จากเยอรมันนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านอินทราโลจิสติกนะครับจะมาให้ความรู้แลกเปลี่ยน มาทำบิสเนสแ a t ช h ิ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เหลืออีก2วันเท่านั้นนะครับก็พลาดไม่ได้ก็มาชมงานได้ครับลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยจะเป็นผ่าน f a c e b o o สแกนบาร์โค้ดหรือว่าลงทะเบียนหน้างานได้ครับคือ mm hmm. จริงๆเนื่องจากอย่างคุณพีเตอร์ได้บอกนะครับว่าคลังสินค้าเนี่ยนะครับอยู่กับทุกที่เกี่ยบทุกอุตสาหกรรมนะครับเราต้องการให้ผู้ประกอบการเข้ามาชมโดยเฉพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่จะเห็นว่าการจัดการระบบคลังสินค้าเนี่ยมีส่วนช่วยในการผลักดันอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจของตัวเองเนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนอกเหนือจากผู้ประกอบการแล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมคณะโลจิสติกต่างๆเนี่ยนะครับเราได้ประสานงานนะครับเปิดโอกาสให้มาเห็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง เรื่องระบบก,การขนส่งระบบร o บอติกออโตเมชันต่างๆนี่นะครับเพื่อเป็นการต่อย,ยอดองค์ความรู้เวลาเขาเรียนจบเนี่ยเขาจะได้มีการเข้าไปอยู่อุตสาหการรมการขนส่งหรือว่าอุตสาหการรมคลังสินค้าเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็เปิดโอกาสให้กับนศาศาักศึกษาทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มทั้งวิศวกรรมทั้งสาขาโลจิสติกการจัดการต่างๆท่ามาชมงานมาเป็นหมู่คณะ That is very easy everybody we can only tell you come here come and have a look at this fantastic international uh, exhibitors showing real innovative product solutions uh, for, for your business to optimize your business. it is uh, it's a fantastic show and i'm really looking forward to welcome you earliest tomorrow in this case. <Thank> yeah, I can on l y follow peter's uh, words and uh, re really invite everybody to join us here uh, today and for the next two days at impact montani um, to visit logimat dergen warehouse and see really the latest innovations in intra logistics ก็งานมีแค่3วันนะครับซึ่งวันที่25คือวันนี้นะครับถึงวันศุกร์นี้วันที่27นะครับที่หอ5หอ6 impact เมืองทองทานีนะครับก็ลงทะเบียน หน้างานหรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้ามาก็ได้นะครับคืออยากให้ทุกท่านได้มาเจอนะครับได้มาเห็นเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องระบบอัจฉริยะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในธุรกิจของทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้ลดต้นทุนในการขนส่งสินค้าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจและบริการของทุกท่านนะครับขอบคุณครับ